สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขุมทรัพย์แยม ธมลพรรณ์ บุกเจอเพิ่ม 700 ล้านแทบไม่เหลือ 700 ล้านหายกับตา นอนห้องแคบๆ กินข้าวแดงไม่มีกำหนด ขุมทรัพย์แยม ธมลพรรณ์ 700 ล้านหายกับตา หลังบุกเจอแหล่งผลิตอีก 4 จังหวัด กองปราบเปิดปฏิบัติการบุกค้นขยายผลเว็บไซต์พนันหมื่นล้าน เครือข่ายไฮโซอ้ำแยม ธมลพรรณ์ 4.4 จังหวัด จับหนึ่งผู้ต้องหา ยึดปืนคอมพิวเตอร์เพียบ ลอบเปิดเว็บพนันออนไลน์ 4 จุด โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้อีกหนึ่งราย จุดตรวจค้นที่ 1 ห้องพักในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ตำบลฟ้าสาง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ผลการตรวจค้นพบนายทิติวัฒน์หรือเช็ค อายุ 38 ปี ผู้ต้องหาจึงได้ทำการจับกุม และเจ้าตัวได้รับสารภาพว่าเป็นโปรแกรมเมอร์ทำหน้าที่ดูแลระบบหน้าเว็บไซต์ UEFA 24H จุดตรวจค้นที่ 2 บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 11 ตำบลชมพู อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ผลการตรวจค้นพบเห็นนายวรวุฒิ อายุ 34 ปี แสดงตัวเป็นผู้ดูแลสถานที่ ที่นำมาฝากไว้ โดยนายวรวุฒิให้การว่าเป็นโปรแกรมเมอร์ทำหน้าที่แก้ไขระบบหน้าบ้านและหลังบ้านของเว็บไซต์ Star 4K ซึ่งมีนายภูมิพัฒน์เป็นผู้ว่าจ้าง จุดตรวจค้นที่ 3 บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ผลตรวจค้นพบนายปิตุพงศ์อายุ 42 ปี เป็นผู้ดูแลสถานที่จุดสุดท้ายของบ้านหลังหนึ่ง ในซอยรามอินทรา 58 แขวงรามอินทรา เขตคันนายาว กรุงเทพมหานคร ซึ่งเกี่ยวข้องกับเครือข่ายเว็บไซต์ออนไลน์ยูฟ่า 24 ชั่วโมง การตรวจค้นพบนางสาวเจนจิลา สำหรับเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา ตำรวจได้จับกุมผู้ต้องหาเครือข่ายลักลอบเปิดเว็บไซต์การพนันออนไลน์ ลักลอบทายผลฟุตบอลโลกเว็บไซต์ยูฟ่า 24 h.net และเว็บไซต์เกี่ยวกับภาพยนตร์ที่ถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลอันละเมิดลิขสิทธิ์ และภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาลามกอนาจาร เว็บไซต์ dh.star4k.com จำนวน 3 รายการ คือนายภูมิพัฒน์หรือไฮโซอ้ำอายุ 42 ปี นางสาวธมลพรรณ์หรือแยม อายุ 40 ปีภรรยา เป็นอดีตนางเอกละครพื้นบ้านชื่อดัง และนายเชษชัย อายุ 38 ปี เจอข้อหาร่วมกันฟอกเงิน ยึดทรัพย์บ้าน แบรนด์เนมหรู รถหรูกว่า 700 ล้านบาท พร้อมของกลางรถยนต์จำนวน 13 คัน แบ่งเป็นรถสปอร์ตคาร์ 6 คัน เช่น แลมโบกินี ฟอร์รารี่ แมคลาเรน รถยนต์หรูอีก 6 คัน เช่น ปอร์เช่ มอร์เซเดส เบนซ์ BMW และกระบะ 1 คัน รถจักรยานยนต์ 2 คัน เงินสดไทยและสกุลต่างชาติประมาณ 42 ล้านบาท นาฬิกาหรูเช่น ริชาร์ด มิล ปาเต้ฟิลิป โรเล็ก โอเมก้าจำนวน 8 เรือน กระเป๋าแบรนด์เนมจำนวน 50 ใบ คอมพิวเตอร์ 5 เครื่อง โทรศัพท์เคลื่อนที่ 18 เครื่อง สมุดบัญชีธนาคาร 44 เล่ม บ้านหรู 4 หลัง ทรัพย์สินอื่นๆ อีกจำนวนหลายรายการ มูลค่ากว่า 700 ล้านบาท ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปจากกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ